เออแหลกแหลกแหลกแป๊บหนึ่งทำไมหน้าจอขาวอ่ะ อ้าว what the heck อ้าวดำเลยตอนนี้ อ้าว อ้าว เอาเอ้ยมาผิดหน้า โอเค ขอ กูไม่ต้องกูไม่ต้องกราบแล้วเนี่ยแหลกโคตรเลย เนี่ยครับไม่ค่อยอยากเล่น Hunger Games ก็เพราะอย่างไงมันแหลกอะแล้วผมจะเปิดเพลงอีกด้วยไง ยิ่งแหลกเข้าไปใหญ่เลยตอนเนี้ย เดี๋ยวขอเข้าไปก่อนแล้วกันแล้วค่อยเปิดเพลงนะ โอเคโอ้ย ถ้าใครประสบการเจออย่างนี้นะครับให้กดทับ L O B B Y ถัดไปครับออกมาเลยครับถ้าเจอเหตุการณ์อย่างนี้นะ ซึ่งผมเจอบ่อยโคตรๆ อีกแล้วอ่ะ ทำไมมันชอบเข้ามาในห้องที่เล่นแล้วอ่ะ L O B B Y ตัดอีกทีดีกว่า โอโอเคครับกลับมากันอีกครั้งนะเปิดเพลงในจุกมาครับเพลงเข้าก่อน โอเค วี ไอ พี พิมพ์ไปเล่นๆครับ เนี่ยรอดู ใครมันสนใจเดี๋ยวมันก็ตอบออกมาเองอะ Not your game พี วี พี What the heck <laughs> อืมประมาณว่าเฮ้ยมีทีมทำไม ต้องสู้กันประมาณเนี้ย หรือถ้าไปอีกอย่างหนึ่งก็คือยังไงก็ต้องสู้กันอยู่ดีเพราะในเน็ตเดธแมทอะเนาะ เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ใส่เข้าไป โอ้โหเม็ด บอกเลยครับเพลงเข้าก่อนเพลงนึงที่ผมชอบมาก เพราะชีวิตผมอุ้ย ตรงกับเพลงนี้เลยครับ ไอ้บ้า โอ้ มันให้เวลาน้อยไปปะ แล้วเราวนไปไหนของเราเนี่ย อีกแล้ว
บ่อยๆแต่ว่าเขาคงจะไม่รู้ถ้ารู้ผมคงจะโดนต่อยไม่เป็นไร don't worry ไปอยู่กับเขาให้เต็มที่เดี๋ยวผมยืนรออยู่ตรงนี้ไม่หนีไปไหนหรอก baby
ตัดอีก โอเคครับ เมื่อผมรู้แล้วครับทำไมเวลาผมกดไปแล้วมันถึงไปอยู่ในสภาพนั้นก็เพราะ ไอ้ถ้ามันขึ้นหลังนี่ก็แสดงว่าเขาเริ่มเล่นกันแล้วแล้วถ้าเขาเราเราเข้าไปดูเราเข้าไปก็คือว่าเอ้ย เราเข้าไปก็คือว่าเราต้องเข้าไปดูคนเล่นนะครับ ก็ มันเหมือนเบสบอลกับสกายบอลนั่นแหละครับถ้าเกิดห้องไหนว่างก็เข้านะครับ ถ้าห้องไหนว่างก็อดนะครับสกายบอลนี่คือเข้าง่ายหน่อย คือไปยืนอยู่ตรงกลางแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็เข้าของมันเองอะ อ้าวทำไม นึกว่าอะไรดัง โอ้ยเจ็บ อุ้ยกล่อง เออคือไม่มีกงไม่มีกล่องเลยเลย คือเสียงเกมก็ไม่ได้ยินเสียงเพลงกบหมดเลย อ๋อกระจกแป๊บ
message หาทุกๆคนให้ช่วยผมที
เอาตัว
ความเหงาความงำจนผมหน้ามืดตามัวแบบเนี้ยแค่ความคิดถึงที่มันไม่ถึงมันติดตรงเนี้ยแล้วจะบอกเธอไปมันก็ติดที่เขาคงไม่ถึงสักทีละทำไงอะทำไงอะ I don't know what to do เพราะตอนที่เห็นคุณอยู่กับเขามันปวดยังไงไม่รู้ And I miss you baby คิดถึงเธอตลอดเวลา Even when จะตื่นมาหรือหลับตา but I'm good เธอไปคุยกับเขาก่อนอยากให้เธอไปเจอเธอไปเจอกับเขาก่อน จะทำอะไรก็ไปทำกับเขาก่อน
ภาพอาจจะแหลกนะครับ เพราะตอนนี้ตัวผมนี่ ถ้าไม่ได้เรียกก็แหลกก็คือว่า เราจะเซอร์ไพรส์นะครับ ประมาณเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ what the fuck คือ Hunger Game นะครับผม ไม่เก่งอย่างหนึ่งคือ Deathmatch และการฆ่าการ พี วี พี นะครับเพราะอะไรรู้ไหม
ค่ำคืนนั้นยาวนานที่ผมต้องเผชิญกับมันถ้าคุณยังว่างอยู่ขอแค่มีคุณมาอยู่ด้วยกัน Even just a call โทรมาหาเมื่อตอนคุณเหงาเด้ตอนคุณนั้นไม่มีเขาผมว่างให้คุณตลอดทั้งวันผมเองก็รู้ว่ามันไม่ดีที่คุณแอบมาเจอกันบ่อยๆแต่ว่าเขาคงจะไม่รู้ถ้ารู้ผมคงจะโดนต่อยไม่เป็นไร don't worry ไปอยู่กับเขาให้เต็มที่เดี๋ยวผมยืนรออยู่ตรงนี้ไม่หนีไปไหนหรอก
รอบก่อนนะครับ เฮ้ยเฮ้ยคนมีคนมีคน
baby
มีคนมาเสือกมีคนมาเสือกอุ้ย ขอจบนะครับ